โพนหาดฟาร์มกลับมาแล้ว ครับพี่น้องครับ ได้ไม้มาลงโพนหาดครับผม เสา ขึ้นไม้เรียบร้อยแล้วเหตุฉุกเฉินย้ายเสียเพิ่นบ่ให้เอาไม้เข้าบ้านครับ ก็เลย ต้องมาลงไว้ก่อนเพิ่นครับ
เอออย่าไปถิ่มของมัน
เราจะไปเฮ็ดเถียงหน้าน้อยอยู่ใต้โพนหาดนะครับ เดี๋ยวเราสิเอามีพานสุรินทร์ครับเมื่อกี้ ได้ปลาพันธุ์ที่4ที่5ปลาในกับปลาทับทิมครับ โอ้ยแม่ลวกนี่ครับ
วิ่นหัวแล้ว
ทับทิม กับปลาในเดี๋ยวให้ แม่บ้านหิวไปซอยครับเอาไปแช่น้ำสัก10 นาทีเขาจึงปล่อยครับผม
มาเยี่ยมอีกรอบนึง
เลยครับ เข่ากับบ่งามมันไดครับต้นยูคางามมันบ่ครับ นี่ครับอาณาเขตที่เฮาเลี้ยงปลาครับนี่ ต้นหมากเฮาก็โอเคครับกำลังโต
น้ำเขาก็ขึ้นหลายอยู่เด้อน่ะเห็นบ่เห็นบ่กอจนเราสิเสียแล้วมันพังลง
นี่ครับ ต้นงามก็งามอยู่กำลังเป็น
ก็น้ำขึ้นหลายอยู่เด้เนาะ
นี่ครับ
แต่ว่าก็สิลงหลายคันฝนตก
ไปครับไปปล่อยปลาก่อนให้มาดูแลต้นหมากมือหลัง ไปแม่บ้านไป ครับผมเดี๋ยวเรา แช่ปรับสภาพน้ำไปก่อนครับ ให้มันปรับสภาพน้ำของ หนองเฮากับบนถุงนะครับเนาะ สักประมาณ20 นาทีก็ตากแดดที่ข้างหน้า
มันบ่มีห่มเด้
ปลาทับทิม ปลาทับทิมแล้วก็ปลาใน ตัวนี้ทับทิมครับอันนี้ปลาใน โอเคครับสักพักหนึ่งเข้ามาปล่อยครับผมนี่ครับเดี๋ยวเข้ามาปรับ ปีใหม่เข้ามาอีกรอบหนึ่งหรือว่าช่วงเดือนมีนาน้ำมันแห้งเนี่ยเอาดินมาถมนี่ครับ ถมเพิ่มครับ
อุ้ย
โอ
ตัวเบ้อเร่อเลยดูดิพ่อปลานิลนั้นน่ะ
้
ปลานิล
ปลานิลปลานี่
เนี่ยดูดิเต็มเลยอ่ะ
ดูห่วงเขาครับพี่น้องครับ ห่วงเขาในห่วงใหญ่ๆอันนี้ผมไปวานไว้ ปลูกไว้กันตะลิงพังครับ
เหมือนเราไปให้อาหารปลาที่วัดเลย
บรรยากาศกันนี่แหละครับพี่น้องครับเขาต้องใส่เวลาอีกปรับปรุงอีกโดนเติบครับปี2 ปีครับ นี่ก็เดี๋ยวรอบ เฮ็ดบุญใหญ่แล้วเขาก็จะมาเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยครับ มีเวลาเฮ็ดได้ซ้ำใด โอเคครับปล่อยปลากันเลยปลาเข็ง10 โลกำลังขยายเต็มบ่อเขาแล้ว ปลาตะเพียนเห็นแล้วครับเห็นลูกมันออกหลายแล้ว แล้วก็ปลานิ่น4อันที่หาคือปลาทับทิมไหนแม่เราดูหน่อย
เนี่ยปลาทับทิม
นี่ครับทับทิมถุงละ50 บาท นี่ครับ อย่างนี้ยกปากขึ้น โอ้2 ชั้นมัน2 ชั้น
อ๋อเหรอ
โอเค
อ๋อ
ไปลูกปลาทับทิม ค่อยๆอย่าเพิ่งเทให้มันออกมาเองมันยังงง เฮ้ยมันยังงงนะ
มันจะวิ่งกลับ
มันลงไป
เข้าถุงเหมือนเดิม
มันงงอยู่ครับมันตกใจ เพิ่งมาหอดที่11:30สิที่เที่ยงแล้วครับนี่ เกือบเที่ยงแล้ว มาตีสองกับตีสองเครื่องกับดีรถบ่ติดปานใด ไป น้ำเข้าไปน้ำเข้าไป นี่นะครับ ปลาทับทิมพอได้เห็นตัวสีทองงามๆย่ำนั่น
มันไม่ยอมออกอ่ะพ่อ ดิ
เทเลย
เอาก็พ่อไม่ให้เท
เทมา โอ้ยไปลูกไป รักษาตัวรอดเป็นยอดคน
งง งง งงเคยอยู่แต่ในถุง
อัด ต่อไปครับปลาใน พันที่6คือปลาในเอ้ยปลาในแข็งแรงแถววะ นี่ครับผม แดดซองครับแน่บ่เห็นโอ้ยคือไวแต่
งง งง งงอีก <laughs> เคยอยู่รวมตัวกันแบบนี้ไงแล้วมันก็แบบพอปล่อยแล้วมันก็แบบมันก็งง
นะครับ ไปลูกไปมาสัมผัส
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ไปแล้ว
เห็นไหมพ่อ
โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเดตคลิปต่อไปครับคลิปนี้เราก็ได้ปลาในกับปลา ทับทิมครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับเนาะให้โพนหาดของเฮาได้พัฒนาไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะหาปุ๋ยหามาเฮ็ดนะครับเนี่ยต้นหมาก
โอ้พ่อปลาสีแดงๆตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้อ่ะเนี่ย
นี่ครับบักพร้าวเฮาครับ ต้นเดือนมีนาครับนี่ก็เดือนพฤศจิกากับ ได้8-9 เดือนแล้วครับผม
ปลานิลนั่นน่ะ
เดี๋ยวมาหลังมาวัน
พ่อมีหอยเชอรี่พ่อมีหอยเชอรี่ด้วยพ่อ
ปลาเข็งให้เบิ่งครับว่ามันตัวใหญ่ปานใด
ดิ
หอยสีทองป่ะ
เชอรี่สีทองป่ะสีทองป่ะมัน
ดูเนื้อดิ
ไม่ใช่สีทอง
ใช่เจอเลยบอกหอยครับ เดี๋ยวผมไม่ต้องห่วงหลาย โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ประกาศขายลูกพันปลาครับตัวละบาทครับตัวใหญ่1 กับ 2 บาทครับผม ทักมาเลยครับเด้อ มีเวลาอยู่บ้านหา6 มือครับ เดี๋ยวตักให้เลยครับนี่ ขายตามสภาพครับตักไปปล่อยต่อเลยครับ ปลาหมอชุมพร ไงเต็มที่กับหาโตโลครับ4 โตหาโตโลครับ ไม่ต้องห่วงครับแท้ครับ อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาติครับ อาณาเขตของผม เลี้ยงตามธรรมชาติครับ คิดว่ากับ
ทำทุนอีก
มุ้ยไผ่ม่านนี่แหละครับเพราะมันหลายอยู่ ปลาซิวเพียบ